6 โมงกว่านะคะ สวัสดีทักทายทุกคนค่ะ วันนี้อยู่กองละครถ่ายในโรงพยาบาล แต่แสงข้างนอกสวยจังเลย ว้าว ทักทายทุกคนนะคะ ทานข้าวเย็นกันหรือยังคะ เลิกกันกันหรือยังคะ วันนี้เจ้ยถ่ายยาวๆเลยค่ะ <laughs> พรุ่งนี้ก็อีกยาวๆเหมือนกัน ก็เลยไปส่งข่าวทุกคนเลยนะคะ <laughs> มีคนป่วย <laughs> เอา ตายแล้ว นึกว่าทำอะไร ที่แท้ก็เอฟ
เมื่อวานนะคะ หนูบ่นว่าหนูแพ้มาร์คแพ้แบบว่าปืดขึ้นมาเลยพี่ต่ายก็เลยเอาอันนี้มาให้
ใช่ก็เลยเอานี้มาให้ค่ะ
ออร่าชัยจะได้หน้าใสเหมือนนะเจย
เย้ อยู่แล้ว <laughs> ต้องเอาไปลอง
นี่หนูจะลอง ค่ะมันจะบอกว่าแผ่นหนึ่งมาร์กได้ตั้ง2 ทีเพราะว่าเนื้อครีมมาร์กเยอะมาก
ใช่ แค่15 นาทีอ่ะ ต้องห้ามเกินนะ
ไม่งั้นมันจะดูดน้ำจากหน้าเราออกแทนที่มันจะเติมใช่ไหมคะ
ถูก ถูก สำหรับคนแพ้ง่ายด้วยนะคะทุกคน และตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ในโอช้อปปิ้งด้วยนะคะ ไปสั่งได้เบิดแล้วก็ไปสั่ง
ออร่า
ไปถ่ายละครต่อค่ะ
ใช้แล้วเป็นไง ไป